สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Xtra Cabal ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลงดัน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แจแดงนะครับ ก็คือดันนี้นะครับผม จุดที่ลงดันจะอยู่ที่แมปหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ Ascentrate นะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับผม ตรงจุดสีแดงๆนะครับผม ครับ จุดเข้าวับตรงนี้นะครับ มาถึงนะครับ ถ้ามีดันก็เข้าวับได้เลยนะครับผม พอเข้ามาก็จะมีป๊อปอัพขึ้นมากดท้านะครับผม ครับ ก็จะมีบอสออกมานะครับ ยิงตายให้หมดนะครับผม แล้วก็จะเห็นหม้ออยู่ทางซ้ายมือนะครับ กด หม้อแรกนะครับผม เปิดฝาหม้อนะครับ หม้อที่สองนะครับ หม้อที่สามนะครับ หม้อที่สี่นะครับผม เปิดให้หมดเลยนะครับ หม้อที่ห้านะครับผม มีห้าหม้อนะครับผม หลังจากเปิด เปิดหม้อที่ห้าเสร็จแล้วจะมีบอสออกมานะครับ ก็ตีบอสตัวสุดท้ายได้เลยนะครับผม มอนตามทางตีให้หมดนะครับผม แบบนี้ไม่มีอะไรยากนะครับผมก็ ตีแบบ ไม่มี quest อะไรนะครับผม ตีตามทางไปเรื่อยๆนะครับ ดันลงง่ายๆลงไวนะครับผมแป๊บเดียวก็ถึงบอสตัวใหญ่แล้วนะครับบอสตัวใหญ่อยู่ในห้องนี้นะครับผม ก็เป็นการลงให้ดูนะครับผมแล้วก็แนะนำเทคนิคต่างๆนะครับผม จะได้ลงได้ง่ายๆนะครับผม นี่ครับบอสตัวนี้นะครับผมแถวนี้จะมีที่ยิงฟรีอยู่นะครับ นี่ครับเข้าไปที่เสาตัวนี้นะครับผม ไม่เดี๋ยวก่อนนะครับผม เดี๋ยวหาที่ฟรีก่อนนะครับผม ทุกทีเข้าได้นะครับเสาตัวนี้นะครับ เข้ามานิดนึง ตอนนี้ฟรีไม่ได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยิงเลยนะครับผม บอสก็ไม่โหดเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่นะครับแนะนำว่าให้พกตายเกิดมาด้วยนะครับผม ตายเกิดก็คืออันนี้นะครับผม เดี๋ยวขอเก็บกล่องแล้วกันนะครับผม อย่างอื่นเดี๋ยวไม่เก็บแล้วนะครับผม เพราะว่าเต็มนะครับผม ครับแค่นี้เองนะครับผมก็จบดันเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นการลงดัน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แจแดงนะครับผม ครับสำหรับการลงดัน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แจแดงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ